สำหรับมนุษย์นั้นไม่มีอะไรดีไปกว่ากว่ากินและดื่มกับชื่นชมผลจากการตรากตรำของเขานี่แหละข้าเจ้าเห็นด้วยว่าเป็นมาจากพระหัตถ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะกินจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตาม จงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า จงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า จงให้เวลาที่ผ่านไปแล้วนั้นเพียงพอในการทำสิ่งที่คนต่างชาติชอบกระทำคือการปล่อยตัวตามราคะตัณหาตามใจปรารถนาชั่วการมาเล่าอองมุนการเลี้ยงกันอย่างถึงใจการกินเหล้าวุ่นวายกันและการไว้รูปคำรูปอันน่ารังเกียจเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครพิพากษาท่าน ในเรื่องการกินการดื่มในเรื่องเทศกาล หรือวันต้นเดือนหรือวันสะบาโต สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของสิ่งที่มาในภายหลังแต่ตัวจริงนั่นคือพระเยซูคริสต์แต่ตัวจริงนั่นคือพระเยซูคริสต์อย่าให้ใครตัดสินพวกท่านด้วยการทำที่ทอมใจและด้วยการนมัสการพวกทูตสวรรค์ พวกเขาใฝ่ฝันอยู่ในนิมิตยิ่งที่ยองยังไม่มีเหตุตามความคิดฝ่ายเนื้อหนัง ของเขา ไม่ได้เห็นมันในพระคริสต์ผู้เป็นศีรษะผู้ซึ่งให้ทั่วร่างกายได้รับการบำรุงเลี้ยงและประสานเข้าด้วยกันโดยข้อและเอ็นต่างๆจึงได้เจริญขึ้นตามที่ทรงให้เจริญขึ้นนั้น ถ้าท่านทั้งหลายตายกับพระคริสต์พ้นจากพวกภูตผีที่ครอบงำของจักรวาลแล้วทำไมท่านจึงมีชีวิตเหมือนกับว่าพวกท่านยังอยู่ฝ่ายโลกทำไมท่านยอมอยู่ใต้กฎตามเช่นอย่ายุอย่าชิงอย่าแตกต้องสิ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่จะพินาศและใช้มัน และเป็นเพียงกฎเกณฑ์และคำสอนของมนุษย์จริงอยู่สิ่งเหล่านี้ดูมันมีปัญญาคือการนมัสการด้วยความสมัครใจ การทำที่ทอมใจและการทรมานกาย แต่ไม่มีประโยชน์อะไรในการต่อสู้กับความใคร่ของเนื้อหนัง